โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ นายวิทมน คงเพียรภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราษฎร์บำรุง นางธัญลักษณ์ วัดเวียงคำ ครูผู้รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง รายงานผลการสืบเสาะอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรื่อง ถุงผ้าพิมพ์ลายใบไม้รักโลก ดำเนินการสืบเสาะอิสระแบบกลุ่ม โดยการสังเกตและสำรวจ ภายใต้กระบวนการสืบเสาะของนักเรียนแบบวัฏจักรการสืบเสาะ หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ทุกวันตอนเช้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จะต้องมาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน ตามเขตรับผิดชอบของนักเรียนแต่ละชั้น ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีหน้าที่รับผิดชอบ และดูแลการทำความสะอาด เก็บใบไม้บริเวณรอบๆอาคารเรียน ทำให้นักเรียนสังเกตและเกิดความสงสัย ในการสังเกตเห็นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาในบริเวณโรงเรียน จึงเป็นการเข้าสู่การตั้งคำถามในการสืบเสาะอิสระดังนี้ หนึ่ง ใบไม้มีสีใดบ้าง สอง ใบไม้มีเส้นใบแบบใดบ้าง สาม ใบไม้มีรูปร่างแบบใดบ้าง สี่ ทำไมใบไม้ถึงมีหลายสี ขั้นตอนที่ สอง การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับใบไม้ในห้องคอมพิวเตอร์ โดยมีคุณครูคอยช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ สาม ทดสอบและปฏิบัติสืบเสาะ นักเรียนสำรวจและเก็บรวบรวมใบไม้จากบริเวณต่างๆภายในโรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราษฎร์บำรุง นักเรียนจำแนกรูปร่างใบไม้ที่เก็บรวบรวมมา นักเรียนวางใบไม้ลงใต้กระดาษ เอ สี่ ใช้สีเทียนระบายบนกระดาษที่มีใบไม้อยู่ด้านล่าง นักเรียนนำใบไม้วางบนถุงผ้าขาวเพื่อพิมพ์ลายใบไม้ โดยการทุบจากค้อนเพื่อให้เกิดลายบนถุงผ้า ขั้นตอนที่ สี่ การสังเกตและการบรรยาย นักเรียนนำใบไม้ที่เก็บได้มาจัดจำแนกรูปร่างของใบไม้ ได้แก่ รูปร่างยาวรี รูปรี รูปใบหอก รูปสามเหลี่ยม รูปหัวใจ รูปฉีก รูปแฉก รูปขอบขนาน นักเรียนวางใบไม้ลงใต้กระดาษ เอ สี่ ใช้สีเทียนระบายบนกระดาษ เพื่อดูและสังเกตเส้นใบไม้แต่ละใบ นักเรียนนำใบไม้วางบนถุงผ้าขาวเพื่อพิมพ์ลายใบไม้ โดยใช้ค้อนทุบทำให้เกิดสีและรูปร่างใบไม้บนถุงผ้า ขั้นตอนที่ ห้า บันทึกข้อมูล นักเรียนร่วมกันบันทึกผลการสืบเสาะจากการสังเกตเห็นรูปร่างใบไม้ ลักษณะเส้นใยใบไม้ และสีของใบไม้ที่เกิดจากการพิมพ์ลายใบไม้บนถุงผ้า ขั้นตอนที่ หก อภิปรายผล ข้อค้นพบของนักเรียนจากการสืบเสาะโดยการสังเกตและสำรวจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากคำถามที่ต้องการสืบเสาะรูปร่างลักษณะของใบไม้ นักเรียนได้ข้อค้นพบว่าใบไม้มีรูปร่างมากกว่าที่นักเรียนเคยเห็น ขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของใบไม้ และสีของใบไม้ก็มีหลายสี มีมากกว่าที่นักเรียนมองเห็นด้วยตา โดยนักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์จากการพิมพ์ลายใบไม้ที่มีรูปร่าง ลักษณะ และสีต่างกันลงบนถุงผ้า เพื่อให้เกิดลวดลายสีสันสวยงามปรากฏบนถุงผ้า แล้วนำถุงผ้าพิมพ์ลายใบไม้รักโลกนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ และช่วยลดปริมาณขยะจากถุงพลาสติก